สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสี่แปดแปด และในความเป็นจริงเรื่องมันก็เป็นดั่งที่หวงเจียหลงกล่าวไว้ไม่มีผิด เพราะราวๆสิบวันต่อมาฮ่องเต้ฝูชิวก็ได้ส่งคนมาพบต้วนหลิงเทียนคุณชายต้วน ทางเราได้เบาะแสของไส้เดือนฝอยทองแล้วขอรับ อ้อ ลูกตาต้วนหลิงเทียนฉาแสงจ้าออกมาวาบหนึ่งจากนั้นก็มองถามคนที่มารายงานเร็วไวแล้วไส้เดือนฝอยทองอยู่ที่ไหนหรือ อยู่ในเมืองหลวงของประเทศตันจี้ที่เป็นประเทศข้างเคียงกับประเทศฝูชิวเรานี่เอง และยังอยู่ในมือของคนตระกูลราชวงศ์ประเทศตันจี้ ได้ยินคำถามไถ่ของต้วนหลิงเทียนคนที่มารายงานก็ไม่กล้ารอช้าเร่งกล่าวรายงานเรื่องราวออกไปตรงๆและในมือตระกูลราชวงศ์ของประเทศตันจี้ยังมีไส้เดือนฝอยทองอยู่ด้วยกันถึงสองตัวหลังจากที่ฝ่าบาททรงทราบเรื่องนี้พระองค์ก็เร่งติดต่อไปด้วยตัวเองเป็นการด่วนและยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อมันทันไม่ว่าทางประเทศตันจี้จะคิดเท่าไหร่ก็ตาม อนิจจาฝ่าบาทที่ใช้ยันอมตะสื่อสารติดต่อกับฮ่องเต้ตันจี้โดยตรง มิคาดกลับถูกปฏิเสธ กล่าวจบผู้ที่มารายงานก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ สีหน้าต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ด้วยไม่คิดเลยว่าเบาะแสแรกของไส้เดือนฝอยทองที่เพิ่งได้มาไม่ทันได้ทำอะไรก็มาถึงทางตันแบบนี้ทำให้เขาผิดหวังไปอยู่บ้าง ทว่าวาจาต่อมาของผู้ที่มารายงานเรื่องราวกลับทำให้สองตาต้วนหลิงเทียนลุกวาวขึ้นมาอีกครั้งด้วยไม่คิดว่าเรื่องราวจะพลิกโผเอาตอนจบ อย่างไรก็ตามที่ทางฮ่องเต้ตันจี้ปฏิเสธฝ่าบาทก็มิใช่ว่าไม่มีเหตุผล นั่นเพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนยังมีฮ่องเต้ของอีกสองประเทศที่อยู่ใกล้เคียงได้ใช้ยันอมตะสื่อสารติดต่อฮ่องเต้ตันจี้โดยตรงเช่นกันและฮ่องเต้อีกสองประเทศก็ล้วนต้องการไส้เดือนฝอยทองเหมือนทางเรา ตอนนั้นฮ่องเต้ตันจี้ก็ตัดสินใจแก้ปัญหาโดยจะขายไส้เดือนฝอยทองให้ฮ่องเต้ทั้งสองประเทศคนละตัว ทว่าทั้งคู่ล้วนปฏิเสธและต้องการไส้เดือนฝอยทองทั้งสองตัว ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ฮ่องเต้ตันจี้ย่อมไม่อาจเลือกได้ว่าจะทำอย่างไร เพราะหากเลือกใครก็ต้องมีคนผิดใจกับตน สุดท้ายจึงตัดสินใจที่จะจัดงานประมูลประจำตระกูลราชวงศ์อีกสองเดือนให้หลังและในงานก็จะนำไส้เดือนฝอยทองลงประมูลด้วย และทางเราได้ข่าวมาว่าฮ่องเต้ของอีกสอง ประเทศก็เตรียมส่งคนไปเข้าร่วมการประมูลของตระกูลราชวงศ์ตันจี้กันแล้ว พอผู้ที่มารายงานเรื่องราวกล่าวถึงจะขุดนี้ก็หยุดลงเล็กน้อยค่อยพูดต่อว่าดังนั้นฝ่าบาทจึงตัดสินใจส่งเจ้าเมืองหวงแห่งเมืองตู้อวินให้ไปเมืองหลวงของประเทศตันจี้ เพื่อเข้าร่วมงานประมูลที่จะจัดขึ้นในอีกสองเดือนหลังจากนี้และประมูลไส้เดือนฝอยทองมาให้จงได้ ดังนั้นฝ่าบาทจึงให้ข้ามารายงานคุณชายต้วนว่าจำต้องรอการประมูลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกสองเดือนก่อนทางประเทศฝูชิวเราถึงจะมีโอกาสนำไส้เดือนฝอยทองมาให้ท่านได้ ผู้มารายงานกล่าวออกมารวดเดียวจบ งานประมูลของตระกูลราชวงศ์ตันจี้หรือ สองตาต้วนหลิงเทียนทอประกายเรืองวาบกล่าวพึมพำเบาๆฮ่องเต้อีกสองประเทศเองก็ต้องการไส้เดือนฝอยทองด้วยงั้นเหรอหรือว่าพวกมันตั้งใจจะหลอมโอสถเฉียนจินเหมือนกัน ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะจงใจกล่าวเสียงเบาแล้วหากแต่ผู้รายงานก็ยังคงได้ยินอยู่ดีคุณชายต้วนฮ่องเต้ของอีกสองประเทศต้องการมันเพื่อไปหลอมโอสถเฉียนจินจริงๆว่ากันว่าองค์ชายเจ็ดที่เป็นโอรสที่ฮ่องเต้โม่หลุนรักมากที่สุด ได้ฝึกฝนวรยุทธ์อมตะทั้งเวทพลังระดับขุนนางจนแตกฉานทุกชนิดแล้วหากทว่าด่านพลังยังอยู่ในขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์เท่านั้นแต่ด้วยโอสถเฉียนจินองค์ชายเจ็ดโม่หลุนย่อมเฉิดฉายในการเข้าสู่แดนสวรรค์ใต้โบราณครั้งนี้ได้แน่นอนและสมควรได้รับการตอบรับจากสามนิกายสองตระกูลอย่างสูง ทางด้านฮ่องเต้ของประเทศตงหมิง ก็ปรากฏผู้ฝึกตนอัจฉริยะไร้สังกัดอันร้ายกาจผู้หนึ่งและอัจฉริยะผู้นั้นแม้จะเป็นแค่ยอดเซียนอมตะขั้นสวนระหักแต่เพราะมันได้เข้าใจพลังแห่งกฎแล้ว ทำให้พลังฝีมือของมันถึงขั้นสยบปราบยอดเซียนอมตะชนชั้นสุดยอดฝีมือทั้งหมดในประเทศตงหมิงได้อย่างราบคาบ ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวฮ่องเต้ตงหมิงเองก็อยากได้โอสถเฉียนจินถึงขีดสุดเพื่อมอบให้อัจฉริยะที่เป็นผู้ฝึกตนพเนจรผู้นั้น ถึงแม้หลังได้รับโอสถเฉียนจินไปแล้ว สุดท้ายอัจฉริยะผู้นั้นก็ต้องจากไปเข้าร่วมกับสามนิกายสองตระกูลและไม่มีความผูกพันอันใดกับประเทศตงหมิง แต่ฮ่องเต้ตงหมิงก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพและความสามารถของมัน หลังออกจากแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำต้องถูกประเมินให้เป็นอัจฉริยะระดับสูงสุดแน่นอน อัจฉริยะเช่นนี้หลังจากเข้ารวมกับสามนิกายสอง ตระกูลแล้วขุมกำลังได้ที่ได้รับตัวมันไปย่อมไม่ตระหนี่รางวัลต่อประเทศต้นสังกัดที่สามารถเฟ้นหาอัจฉริยะเช่นนี้มาให้เป็นแน่ กล่าวถึงจุดนี้ผู้ที่มารายงานก็มองจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาลึกซึ้งสถานการณ์ของอัจฉริยะไร้สังกัดผู้นั้นในประเทศตงหมิง กล่าวไปก็เหมือนคุณชายต้วนไม่มีผิด คุณชายต้วนตัวท่านเองก็อาศัยด่านพลังขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์สยบยอดฝีมือขอบเขตยอดเซียนตะขั้นสูงสุดของประเทศฝูชิวเราในการประลองสวรรค์ใต้ได้อย่างราบคาบ กล่าวได้ว่าถ้าคุณชายต้วนที่เป็นยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์เป็นอันดับหนึ่งในขอบเขตยอดเซียนอมตะของประเทศฝูชิวเราเช่นนั้นผู้ฝึกตนไร้สังกัดอัจฉริยะผู้นั้นก็เป็นยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ที่มีพลังฝีมือเป็นอันดับหนึ่งในขอบเขตยอดเซียนอมตะของประเทศตงหมิง ผู้ที่มารายงานกล่าวสืบต่อ ยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์เข้าใจพลังของกฎแล้ว ลูกตาต้วนหลิงเทียนหดเล็กลงทันทีเมื่อได้ยินคำรายงานดังกล่าว เขารู้ดีว่าเรื่องนี้หมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ายอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์ผู้นั้นมีวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชา ที่มีพลังอำนาจแห่งกฎแฝงเร้นไว้ให้มันฝึกปรือและมันก็ฝึกฝนวรยุทธ์กับเวทพลังระดับราชาดังกล่าวจนเข้าถึงพลังแห่งกฎได้แล้ว ด้วยเหตุนี้อัจฉริยะไร้สังกัดผู้นั้นจึงสามารถใช้ด่านพลังยอดเซียนอมตะขั้นสวรรค์สยบปราบตัวตนขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดทั้งหมดในประเทศตงหมิงลงได้อย่างราบคาบ ไม่ทราบว่าตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินได้หันมามองหน้าสบตากันและต่างเห็นถึงความตกใจในแววตาของอีกฝ่าย เหตุผลที่ไฉนต้วนหลิงเทียนถึงได้เอาชนะหวงเจียหลงได้อย่างง่ายดายนั้นเป็นเพราะพึ่งพาพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดขอบเขตขุนนางอมตะหนึ่งต้นกำเนิดที่เหลืออยู่จากการใช้อุปกรณ์อมตะจอมราชันสิ้นเปลืองได้อย่างแยบคาย หลังพลังที่ได้รับมาหมดลงให้เขาลองถามตัวเองดูว่าตอนนี้ถ้าต้องไปต่อยตีกับหวงเจียหลงอีกครั้งผลจะเป็นอย่างไรเขาก็ตอบได้ไม่อายปากทันทีว่าต่อให้ใช้ออกด้วยทุกสิ่งที่มีก็ไม่อาจเอาชนะหวงเจียหลงได้ เพราะถึงแม้เขากับหวงเจียหลงจะมีอุปกรณ์อมตะระดับราชาเหมือนกันและวรยุทธ์อมตะกับเวทพลังระดับขุนนางที่ฝึกปรือก็แตกฉานพอๆกัน ทว่าด่านพลังของหวงเจียหลงกลับอยู่สูงกว่าเขาขั้นหนึ่งเต็มๆและนั่นคือช่องว่างที่ยากจะข้ามผ่าน ยิ่งไปกว่านั้นผู้ฝึกตนอัจฉริยะที่ไร้สังกัดผู้นั้น ก็ยังมีอายุไม่ถึงร้อยปีเช่นกัน และสิ่งที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินต้องตกใจอีกรอบก็คือประโยคที่เพิ่งล่วงล้ำออกมาจากลำคอของผู้มารายงาน อายุไม่ถึงร้อยปีบรรลุถึงขอบเขตยอดเซียนยอมตะขั้นสวรรค์และเข้าถึงพลังแห่งกฎ นี่มันปีศาจร้ายอันใดกัน ในประเทศตงหมิงยามนี้ยังมีข่าวลือกันหนาหูอีกว่าผู้ฝึกตนอัจฉริยะไร้สังกัดผู้นั้นคือผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่และชาติที่แล้วสมควรเป็นตัวตนอันทรงพลังอย่างยิ่งยวดอย่างไรก็ตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ยังมิมีผู้ใดยืนยันได้ทั้งหมดเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานลอยๆของผู้คนเท่านั้น หลังคนที่ฮ่องเต้ฝูชิวส่งมากล่าวรายงานเรื่องทั้งหมดจบมันก็ขอตัวลาจากไปทว่าพอเดินไปถึงประตูมันก็คล้ายฉุกคิดอะไรได้จึงหันหน้ากลับมาอีกครั้ง คุณชายต้วนฝ่าบาทยังตรัสอีกว่าหากท่านสนใจจะเข้าร่วมการประมูลที่เมืองหลวงของประเทศตันจี้ในอีกสองเดือนหลังจากนี้ท่านสามารถไปกับเจ้าเมืองหวงได้ เรื่องนี้ท่านไปติดต่อเจ้าเมืองน้อยไว้ก่อนเลยก็ได้ หลังผู้มารายงานเอ่ยจบคำมันก็วุบร่างจากไปทันทีคงเหลือแต่ภาพติดตาที่ค่อยๆพร่าเลือนหายไปในสายตาของต้วนหลิงเทียน อย่างไรก็ตามแม้ต้วนหลิงเทียนจะเหม่อมองร่างที่กำลังเลือนหายแต่ใจเขานั้นยังคงติดอยู่กับอัจฉริยะไร้สังกัดผู้นั้น ในฐานะที่เป็นคนอายุไม่ถึงร้อยปีเหมือนกันเขาจึงเข้าใจได้ทันทีว่าหากคนผู้นั้นไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่น่ากลัวว่าคงต้องพบผ่านวาสนาปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่มาแน่ มิฉะนั้นไม่มีทางประสบความสำเร็จเลิศล้ำถึงขนาดนี้ได้ทั้งที่อายุยังน้อยเด็ดขาดกวงหลินเรื่องผู้ฝึกตนอัจฉริยะไร้สังกัดของประเทศตงหมิง เจ้ามีความเห็นว่ายังไง ต้วนหลิงเทียนหันไปมองถามหลิวกวงหลิน นายท่าน หลิวกงหลินกล่าวออกเสียงขรึมผู้ฝึกตนอัจฉริยะไร้สังกัดของประเทศตงหมิงผู้นั้น การที่มันสามารถเข้าถึงพลังแห่งกฎได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยปีหากมิใช่เป็นอัจฉริยะที่มีศักยภาพท้าทายสวรรค์ ก็สมควรเป็นผู้ยิ่งใหญ่กลับชาติมาเกิดจริงๆเพราะผู้ที่กลับชาติมาเกิดนั้นถึงแม้จะต้องเริ่มบ่มเพาะฝึกปรือใหม่แต่ต้น ทว่าด้วยความทรงจำและองค์ความรู้จักอดีตชาติย่อมไม่ขาดเคล็ดอมตะวันยุทธอมตะและเวทพลังที่เคยฝึกปรือแม้กระทั่งกฎที่ตัวมันเคยเข้าใจในชาติที่แล้ว หลิวกวงหลินกล่าว อย่างไรก็ตามในระนาบเทวโลกนั้นถึงแม้เรื่องผู้ที่กลับชาติมาเกิดจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร และมีให้เห็นอยู่ไม่ขาดแต่ตัวตนเช่นนี้ก็มีปรากฏขึ้นมาน้อยนัก ประการแรกเลยน้อยคนที่จะยินดีสละทุกสิ่งอย่างที่เพียรสร้างมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ประการที่สองคิดกลับชาติมาเกิดใหม่มิใช่เรื่องง่ายดายขนาดนั้นกล่าวไปยังต้องแบกรับความเสี่ยงก้าวตายหนึ่งรอดอีกด้วย หลิวกวงหลินกล่าวความคิดเห็นออกมาก่อนที่จะสรุปในมุมมองของมันว่าดังนั้นข้าน้อยคิดว่ามันสมควรเป็นอัจฉริยะท้าทายสวรรค์เป็นทุนและยังพบพานโชควาสนาสุดที่คนทั่วไปจะจินตนาการได้ออกถึงสามารถมีวันนี้ได้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า อันที่จริงเขาเองก็คิดว่าสมควรเป็นแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าหากข้าได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชามาบ้างข้าจะเข้าถึงพลังแห่งกฎได้ก่อนอายุร้อยปีหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ ตราบใดที่เจ้าได้รับวรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาที่มีกฎแห่งไฟมาตอนนี้อาศัยความช่วยเหลือจากเพลิงเทพโกลาหลเรื่องจะเข้าถึงกฎแห่งไฟนับว่าเป็นเรื่องราวอันง่ายเสียยิ่งกว่าง่ายสำหรับเจ้า และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังครุ่นคิดอย่างจริงจังอยู่นั้นเสียงคุ้นเคยหนึ่งพลันดังขึ้นในหัวและยังดังขึ้นมาจากบริเวณใกล้ๆดวงจิตของเขา ทองเทพสุดลี้ลับ ในขณะที่ลูกตาต้วนหลิงเทียนประกายจ้าเสียงดังกล่าวก็เริ่มดังขึ้นสืบต่อน้ำเสียงยังแลดูร้อนใจไม่น้อย เจ้าหนูเพลิงเทพกล้าหาญทิ้งข้อความไว้ให้ข้าว่าเจ้าได้รับทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่หนึ่งมางั้นหรือ เร็วเข้า รีบนำออกมาให้ข้า เจ้าของเสียงที่ดังขึ้นในหัวเขาตอนนี้ก็คือทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สองที่คอยแผ่พลังปกป้องคุ้มครองดวงจิตเขามาโดยตลอด และฟังจากคำพูดของทองเทพสุดลี้แล้วเห็นได้ชัดว่าก่อนที่เพลิงเทพโกลาหลจะเข้าสู่นิทราอีกครั้งได้มีฝากข้อความอะไรไว้ให้ทองเทพสุดลี้ลับบอกเรื่องที่เขาได้รับทองเทพสุดลี้ลับขั้นแรกมา ได้ยินน้ำเสียงรีบร้อนของทองเทพสุดลี้ลับ ต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือเรียกหินก้อนนั้นอันเป็นทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่หนึ่งออกมาจากแหวนพื้นที่ทันที และแทบจะเป็นวินาทีเดียวกันกับที่หินก้อนนั้นผุดจากความว่างเปล่าตกลงมาเข้ามือเขาเขาก็สัมผัสได้ชัดเจนว่ามีพลังลี้ลับขุมหนึ่งพุ่งออกมาจากบริเวณใกล้เคียงดวงจิตเขาและไปปกคลุมที่มือเขาทันที กล่าวให้ชัดคือมันแผ่พุ่งไปปกคลุมสิ่งที่อยู่ในมือเขา ทันใดนั้นหินก้อนดังกล่าวก็เริ่มสั่นสะเทือนขึ้นมา หึ ไอ้หนูเอ๋ยเจ้ากระทั่งสำนึกสติยังไม่ก่อเกิดแท้ๆแต่ยังริอาจแข็งข้อต่อต้านข้ารึกมาเป็นส่วนหนึ่งของข้าเสียแต่โดยดีเถอะ ไอ้หนู พอเสียงของทองเทพสุดลี้ลับดังขึ้นอีกครั้งต้วนหลิงเทียนก็แลเห็นได้ชัดเจนว่าหินในมือเขาบัดนี้ได้ถูกพลังสีทองหลอมจนละลายลงด้วยความเร็วพริบตาจากวัตถุมีสภาพก็สลายกลับกลายเป็นกระแสพลังขุมหนึ่งรวมผสานไปกับพลังสีทองอย่างแยกไม่ออก หลังจากนั้นพลังสีทองที่ส่องแสงจ้าเหนือฝ่ามือเขาก็หดหายกลับไปเข้าไปในฝ่ามือเขาด้วยความเร็วอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าตอนที่พวยพุ่งพุ่งออกมาเสียอีก ต้วนหลิงเทียนย่อมรับทราบได้ดีว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรเป็นทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่หนึ่ง ได้ถูกทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สองหลอมกลืนไปเรียบร้อยแล้ว นายท่านนะ นั่นมันอะไรกัน หลิวกวงหลินที่ยืนอยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียนย่อมเห็นเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นชัดถนัดตามันถึงกับตกตะลึงอึ้งไปพักใหญ่ก่อนจะมองถามต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้าตกใจทั้งไม่อยากจะเชื่อในแววตาฉายชัดถึงความสับสนและไม่เข้าใจว่ามันเกิดเรื่องผีสางอะไรขึ้นกันแน่ นายท่านนะ นั่นมันอะไรกัน ในสายตาของหลิวกวงหลินนั้นอยู่ๆก็ปรากฏพลังสีทองขุมหนึ่งพุ่งออกมาจากร่างนายท่าน หลังจากนั้นพลังสีทองดังกล่าวก็พุ่งไปปกคลุมฝ่ามือนายท่านเอาไว้ และพริบตาต่อมาหินประหลาดก้อนนั้นที่นายท่านเรียกออกมาก็ถูกพลังสีทองดังกล่าวหลอมจนสลายตัวเป็นกระแสพลังในพริบตาจากนั้นก็กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังสีทอง หลังกลืนกินหินประหลาดนั่นไปแล้วกลิ่นอายของพลังสีทองนั่นยังทวีความเข้มแข็งขึ้นมาในฉับพลันจากนั้นก็หดหายเข้าร่างกายนายท่านของมันไป มันไม่อาจทราบได้จริงๆว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ตั้งแต่มันเกิดมาเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามแม้มันจะเพิ่งผ่านพบเรื่องประหลาดเช่นนี้เป็นครั้งแรก และมิอาจบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันสัมผัสได้ถึงความไม่ธรรมดาและความลับอันยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ ข้าเองก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ไว้มีโอกาสข้าจะบอกเจ้าทีหลัง ต้วนหลิงเทียนบอกปัดหลิวกวงหลินจากนั้นก็หันกลับบอมาสนใจทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สองภายในร่างยังเริ่มส่องภายในร่างกายตัวเองทันที จากนั้นต้วนหลิงเทียนก็พบว่าในทะเลวิญญาณของเขาทองเทพสุดลี้ลับที่เดิมทีเป็นเศษโลหะแตกหักนั้นบัดนี้ได้ทอแสงสว่างสีทองออกมาเรืองรองและส่วนที่แตกก็ค่อยๆงอกเงยออกมาคล้ายจะฟื้นสภาพเดิมก่อนจะแตกหัก อย่างไรก็ตามส่วนที่แตกหักบิ่นแหว่งก็ยังคงเหลืออยู่อีกไม่น้อย กล่าวได้ว่ามันยังคงเป็นเศษโลหะแตกหักหากแต่ไม่ได้อาการหนักเหมือนตอนแรกแล้ว ได้ยินคำพูดบอกปัดของต้วนหลิงเทียนหลิวกวงหลินก็ไม่ได้คิดมากแต่อย่างใดเพราะในสายตามันการที่นายท่านตอบกลับมาแบบนี้ก็เพราะต้องมีเหตุผลบางประการแน่นอน และพอเห็นว่าอยู่ดีๆต้วนหลิงเทียนก็นิ่งไปคล้ายจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแม้หลิวกวงหลินจะไม่เข้าใจว่านายท่านของมันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ แต่มันก็เลือกที่จะแผ่สำนึกเทวะปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณเฝ้าระวังเหตุเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ประมาท เจ้าหนูนับว่าเจ้าทำได้ดีมากตราบใดที่เจ้าพบทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่หนึ่งอีกสักชิ้นตัวข้าย่อมพัฒนาไปเป็นทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สามได้อย่างราบรื่น เสียงของทองเทพสุดลี้ลับดังขึ้นจากเศษโลหะแตกหักข้างดวงจิตของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งและในน้ำเสียงก็ไม่ขาดการชมเชยต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อย และตราบใดที่ข้าพัฒนาไปเป็นทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สามได้สำเร็จวันหน้าหากเจ้าพบเจอวรยุทธ์อมตะและเวทพลังระดับราชาขึ้นไปที่มีกฎแห่งทองหล่ะก็ ข้าสามารถช่วยให้เจ้าเข้าใจถึงกฎแห่งทองได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนั้นเมื่อข้าพัฒนาไปถึงขั้นที่สามได้สำเร็จนอกเหนือจากความสามารถในการคุ้มครองดวงจิตของเจ้าแล้วข้ายังผสานหลอมรวมเข้ากับอุปกรณ์อมตะในมือของเจ้าได้ในชั่วระยะเวลาหนึ่งและสามารถเพิ่มพูนพลังอำนาจของอุปกรณ์อมตะที่เจ้าใช้ได้ ข้ากล่าวมากเกินพอแล้วข้าจะเข้าสู่ห้วงนิทราอีกครั้งพยายามต่อไปเจ้าหนูช่วยข้าให้พัฒนาสู่ขั้นที่สามให้เร็วที่สุดถึงตอนนั้นข้าไม่มีทางเอาเปรียบเจ้าแน่ เสียงงงของทองเทพสุดลี้ลับดังระวะมาเป็นชุดก่อนจะหยุดลงหน้าตาเฉยไม่เปิดช่องให้ต้วนหลิงเทียนถามไถ่สนทนาอันใด ทองเทพสุดลี้ลับขั้นที่สาม อย่างไรก็ตามฟังจากคำพูดของทองเทพสุดลี้ลับหากอีกฝ่ายพัฒนาถึงขั้นที่สามได้สำเร็จดูเหมือนจะสามารถผสานเข้ากับอุปกรณ์อมตะในมือและเพิ่มพูนพลังอำนาจได้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ทองเทพสุดลี้ลับเพลิงเทพโกลาหลที่แท้พวกมันคืออะไรกันแน่ เท่าที่รู้ตอนนี้พวกมันคือสองในเทพแห่งธาตุทั้งห้าอีกทั้งยังมีแบ่งเป็นระดับขั้นต่างๆอย่างเช่นเพลิงเทพโกลาหลในขั้นที่หนึ่งนั้นพลังอำนาจของมันสมควรเทียบได้กับเพลิงงอมตะระดับต่ำทว่าสมควรมีพลังเหนือกว่าเพลิงอมตะระดับต่ำทั่วไป พอพัฒนาไปเป็นขั้นที่สองพลังอำนาจของมันก็เทียบได้กับเพลิงอมตะระดับกลางหากทว่าพลังอำนาจกลับอยู่เหนือเพลิงอมตะระดับกลางทั่วไปมากมาย สำหรับขั้นที่สามหรือก็คือระดับขั้นในปัจจุบันของเพลิงเทพโกลาหลมันมีพลังอำนาจทัดเทียมเพลิงอมตะระดับสูงหากแต่พลังอำนาจของมันกลับอยู่เหนือเพลิงอมตะระดับสูงงอทั้งหลายไปไกลโข นอกจากนี้เพลิงเทพโกลาหลยังแตกต่างจากเพลิงอมตะที่พบเห็นได้ทั่วไปเป็นอย่างมาก ข้าสามารถแปลงคุณลักษณะพลังของมันให้อ่อนโยนหรือแข็งกร้าวได้ตามใจเหมาะที่จะใช้ทั้งในการหลอมโอสถอมตะและอุปกรณ์อมตะ อีกทั้งมันยังช่วยยกระดับความรู้ความเข้าใจในเต๋าแห่งการหลอมโอสถอมตะให้ข้าได้อีก และเพลิงเทพโกลาหลขั้นที่สามกับทองเทพสุดลี้ลับยังกล่าวเหมือนกันอีกว่าสามารถช่วยเหลือข้าให้เข้าใจพลังแห่งกฎได้อย่างรวดเร็วหากข้าได้วรยุทธ์อมตะหรือเวทพลังระดับราชาที่มีกฎแห่งไฟหรือทอง ถ้างั้นหากเพลิงเทพโกลาหลกับทองเทพสุดลี้ลับมันพัฒนาไปยังขั้นที่สูงกว่านี้เล่าใช่จะมีประโยชน์มากกว่านี้หรือไม่ พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกกระเฮี้ยนกระหืออยากเห็นพลังอำนาจของพวกมันหลังพัฒนาได้แล้วจริงๆแต่เป็นธรรมดาว่าเขาเองก็รู้ดีว่าหากคิดจะทำให้พวกมันยกระดับพัฒนาก็มีแต่ต้องหาเพลิงเทพโกลาหลหรือทองเทพสุดลี้ลับอื่นๆให้พวกมันดูดกลืน หลังจากนี้อีกสองเดือนตระกูลราชวงศ์ของประเทศตันจี้จะจัดงานประมูลขึ้นที่เมืองหลวงของประเทศตันจี้ ถ้างั้นพวกเราไปเยือนที่พักของหวงเจียหลง เพื่อหารือกับเจ้าเมืองตู้อวินบิดาของหวงเจียหลงเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า หลังฟื้นสติแล้วต้วนหลิงเทียนก็หันไปกล่าวกับหลิวกวงหลินจากนั้นก็เดินนำออกจากบ้านลานที่พักในเขตตำหนักจวิหยวนก่อนจะมุ่งหน้าไปยังสถานที่พักที่ของเจ้าเมืองตู้อวินในเมืองหลวงทันที ประเทศฝูชิวก็เป็นประเทศประเทศหนึ่งและนอกจากเมืองตู้อวินแล้วยังมีเมืองใต้อาณัติอื่นๆรวมทั้งสิ้นสามสิบหก เมือง เจ้าเมืองทั้งสามสิบหกเมืองนั้นก็เป็นขุนนางที่มีฐานะทัดเทียมกับเหล่าองค์ชายของประเทศฝูชิวเลยทีเดียว แน่นอนว่าสามสิบหกเมืองที่ว่าก็ย่อมมีความเข้มแข็งและพลังอำนาจแตกต่างกันอยู่บ้าง ยกตัวอย่างก็เช่นเมืองตู้อวินที่เป็นหนึ่งในบรรดาสามสิบหกเมืองของประเทศฝูชิวไม่ว่าจะทรัพยากรหรือจำนวนประชากรภายในเมืองก็มากมายติดหนึ่งในสามอันดับแรกของประเทศฝูชิว ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เจ้าเมืองตู้อวินหวงเฟยเหยียนเป็นถึงยอดฝีมืออันดับหนึ่งใต้ขอบเขตราชาอมตะของประเทศฝูชิวและเป็นคนสนิทของฮ่องเต้ฝูชิวจนทุกคนรู้กันว่าเป็นดั่งมือขวาของฮ่องเต้ฝูชิวเลยด้วยซ้ำในฐานะที่เมืองตู้อวินสามารถพัฒนามาเป็นเมืองใหญ่ติดหนึ่งในสามอันดับแรกได้ ก็บ่งบอกถึงความปรีชาสามารถของเจ้าเมืองผู้นี้ได้เป็นอย่างดี และภายในเมืองหลวงของประเทศฝูชิวก็มีจวนที่พักของเจ้าเมืองทั้งสามสิบหกคนปลูกสร้างเอาไว้ ตั้งแต่ที่การประลองสวรรค์ใต้สิ้นสุดลงเนื่องจากบุตรชายทั้งสองของเจ้าเมืองตู้อวินได้รับสิทธิ์เข้าสู่แดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำทั้งคู่เช่นนั้นหากด้านเมืองตู้อินไม่เกิดปัญหาร้ายแรงถึงขั้นต้องให้หวงเฟยเหยียนลงมือเองหวงเฟยเหยียนก็ย่อมเลือกที่จะพักอาศัยในจวนของเมืองหลวงต่อไปอีกสักพัก ผู้เป็นบิดาเช่นมันไหนเลยจะไม่อยากเห็นลูกชายทั้งสองประสบความสำเร็จสามารถรอดชีวิตกลับออกมาจากแดนสวรรค์ใต้และเข้าร่วมสามนิกายสองตระกูลกับตา และช่วงที่มันพักอยู่ในจวนที่เมืองหลวงก็ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการฝึกฝนลูกชายทั้ง สอง ถึงแม้จวนที่พักของมันจะมีความหรูหราและความโอ่อ่าด้อยกว่าจวนและตำหนักในพระราชวังหลวงอยู่บ้าง แต่อย่างไรเสียพื้นที่ก็กว้างขวางใหญ่โตไม่ใช่น้อยและอาคารปลูกสร้างก็งดงามวิจิตรเหนือกว่าสิ่งปลูกสร้างของประชาชนทั่วไปในเมืองหลวงมากโข คุณชายต้วนเจ้าเมืองน้อยกำชับพวกเราไว้แล้วขอรับว่าหากคุณชายต้วนมา ก็มิต้องให้ท่านรอพวกเราเข้าไปแจ้งแต่อย่างใดพวกเราสามารถพาท่านเข้าไปหาเจ้าเมืองน้อยได้เลย ต้วนหลิงเทียนที่นำหลิวกวงหลินมาถึงประตูหน้าจวนที่พักของเจ้าเมืองตู้อวินเพียงกล่าวบอกตัวตนและจุดประสงค์การมาให้แก่ทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูอีกฝ่ายก็ผายมือเชื้อเชิญเขาด้วยท่าทีสุภาพนอบน้อมทันที หลังจากนั้นพอต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินเดินเข้าประตูมาทหารเฝ้าประตูก็รีบก้าวอาดอาดขึ้นมาจากด้านหลังไปคอยนำทางให้ต้วนหลิงเทียน หลังเดินผ่านประตูหน้าจวนมาได้สักพักต้วนหลิงเทียนก็หันรีหันขวางชมสภาพภายในจวนและพบว่าแม้จวนหลังนี้จะแลดูด้วยกว่าพระราชวังหลวงอยู่บ้างทว่าในพระราชวังหลวงตกแต่งอย่างไรที่นี่ก็มีคล้ายๆกัน ดั่งนกกระจอกที่แม้จะตัวเล็กแต่ก็มีอวัยวะครบถ้วน นี่เป็นความประทับใจแรกสำหรับต้วนหลิงเทียนที่ได้ชมที่ทางภายในจวน และหลังเดินผ่านมาถึงสวนหย่อมกลางจวนที่แลดูสะอาดสะอ้านคล้ายเพิ่งจะทำการปรับปรุงมาหยกหยกกอบกับกลิ่นหอมจากบุปผานานาพันธุ์ที่ตะละบอนไปทั่วก็ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกสดชื่นเจริญตาไม่น้อย นอกจากนั้นยังมีเสียงน้ำไหลแว่วดังมาไกลๆผ่านให้ใจรู้สึกสงบผ่อนคลาย บังเกิดอาการอยากทิ้งตัวลงนอนอยู่บ้าง ไอ้น้องต้วนข้าคิดจะไปหาท่านอยู่พอดีไม่นึกเลยว่าท่านจะเป็นฝ่ายมาหาข้าก่อน หลังจากทหารเฝ้าประตูพาต้วนหลิงเทียนมาถึงประตูหน้าเรือนใหญ่หลังหนึ่งและประกาศการมาถึงของต้วนหลิงเทียนออกไปได้ไม่ทันไรหวงเจียหลงก็เปิดประตูก้าวอาดอาดมาต้อนรับต้วนหลิงเทียนด้วยตัวเอง จากนั้นก็เชื้อเชิญต้วนหลิงเทียนกับหลิวกวงหลินเข้าเรือนอย่างมากอัธยาศัย พี่เจียหลงคิดจะไปหาข้าเหรอ ต้วนหลิงเทียนที่เดินตามเข้ามาสักพักก็อดไม่ได้ที่จะสงสัย ให้ข้าเดานะน้องต้วนไม่พ้นมาเพราะเรื่องการประมูลไส้เดือนฝอยทองใช่ไหม หลังจากที่หวงเจียหลงผายมือเชิญให้ต้วนหลิงเทียนนั่งลงที่โต๊ะหินอ่อนแถวนั้นมันก็พูดออกมาด้วยรอยยิ้มร่าทันที ท่านรู้แล้ว ต้วนหลิงเทียนยักคิ้วขึ้นข้างหนึ่งก็ยิ้มกล่าวต่อว่าคงเป็นเจ้าเมืองหวงบอกท่านสินะ ใช่ หวงเจียหลงพยักหน้าท่านพ่อบอกว่าฝ่าบาทมีรับสั่งให้ท่านพ่อไปเข้าร่วมงานประมูลของตระกูลราชวงศ์ตันจี้ที่จะจัดขึ้นในอีกสองเดือนหลังจากนี้และพยายามประมูลไส้เดือนฝอยทองทั้งสองที่ราชวงศ์ตันจี้นำมาลงประมูลให้จงได้ หลังจากที่ท่านพ่อบอกข้าเรื่องนี้แล้ว ก็ใช้ให้ข้าไปถามน้องต้วนดูว่าน้องต้วนคิดจะไปเข้าร่วมงานประมูลที่เมืองหลวงของประเทศตันจี้ด้วยหรือเปล่า ว่าแต่น้องต้วนว่าอย่างไรเล่าท่านอยากไปด้วยหรือไม่หากท่านไปข้าจะได้ไปด้วย กล่าวถามจบคำก็ไม่รอให้ต้วนหลิงเทียนทันได้ตอบอะไรหวงเจียหลงก็กล่าวเสริมออกมาก่อนว่าแน่นอนว่าหากน้องต้วนไม่ไป ข้าเองก็คร้านจะไปเช่นกัน ข้าว่าจะไปด้วย ต้วนหลิงเทียนตอบ เขาแน่นอนว่าต้องไปด้วย สองเดือนหลังจากนี้ถึงแม้ว่าหวงเฟยเหยียนจะประมูลไส้เดือนฟอยที่ตระกูลราชวงศ์ของประเทศตันจี้นำมาลงประมูลได้จริงแต่การนำของกลับมาก็ต้องใช้เวลาไม่น้อย ทว่าหากเขาไปด้วยทันทีที่ได้รับไส้เดือนฝอยทองมาเขาก็สามารถหลอมโอสถเฉียนจินได้ทันที จากนั้นก็ใช้มันเพื่อทะลวงถึงขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดได้เลย ถ้างั้นข้าก็ไปด้วย หลังได้ยินคำตอบของต้วนหลิงเทียนหวงเจียหลงก็แลดูกระตือรือร้นไม่น้อย พี่เจียหลง ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็มองงอถามหวงเจียหลงว่าแล้วตอนนี้เจ้าเมืองหวงอยู่ในจวนหรือเปล่า เนื่องจากเขามาที่จวนแห่งนี้ในฐานะแขก เช่นนั้นตามมารยาทแล้วก็ต้องแวะไปทักทายเจ้าบ้านเสียก่อนไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหวงเจียหลงหรือเรื่องสถานะของหวงเฟยเหยียนเลย น่าเสียดายน้องต้วนท่านมาถึงช้าไป เมื่อครึ่งชั่วยามก่อนท่านพ่อที่เห็นว่ายังพอมีเวลาเหลืออีกเดือนกว่าจะถึงเวลาเดินทางไปงานประมูล ท่านก็เลยคิดไปสสางเรื่องราวที่เมืองตูหวินก่อน ตอนนี้ก็คงเดินทางออกจากเมืองหลวงไปไกลแล้วล่ะ หวงเจียหลงส่ายหน้าไปมาพลางกล่าวกว่าที่ท่านพ่อจะกลับมา ก็คงเป็นช่วงที่พวกเรากำลังจะออกเดินทางพอดี ถ้างั้นไว้พบเจ้าเมืองหวง ตอนที่จะเดินทางไปเมืองหลวงของประเทศตันจี้ทีเดียวเลยแล้วกัน ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า หลังคุยเล่นกับหวงเจียหลงอีกสักพักต้วนหลิงเทียนก็ร่ำลาอีกฝ่ายแล้วย้อนกลับตำหนักจวิหยวนในเขตพระราชวังทันทีโยไม่คิดจะแวะไปที่ไหน หลังจากนี้ต้วนหลิงเทียนไม่คิดบ่มเพาะพลังแต่อย่างใดเขามุ่งเน้นไปกับการหลอมโอสถอมตะเพื่อให้คุ้นมือและขัดเกลากระดับความสามารถในการหลอมโอสถอมตะให้สูงขึ้น เพราะตอนนี้ต่อให้เขาบ่มเพาะพลังไปแม้ระดับพลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอยู่บ้าง ทว่าเมื่อรับประทานโอสถเฉียนจินและทะลวงถึงขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดได้แล้วหลักฐานพลังในร่างเขาก็จะตกอยู่ในสถานะไม่เสถียรทันที และตอนนี้ต่อให้เขาไม่บ่มเพาะพลังอะไรหลังจากกินโอสถเฉียนจินแล้วทะลวงถึงยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดสถานการณ์ด่านพลังในร่างเขาก็ยังต้องตกอยู่ในสถานะเดียวกัน เช่นนั้นเขาจะเสียเวลาบ่มเพาะไปทำอะไร ถ้าจะบ่มเพาะพลังก็ยังต้องรอให้บรรลุถึงขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นสูงสุดเสียก่อน หลังผ่านไปอีกหนึ่งเดือนครึ่ง เมื่อเดินออกจากประตูเมืองทิศเหนือของเมืองหลวงประเทศฝูชิวมาแล้วต้วนหลิงเทียนก็เหินร่างนำหลิวก่วงหลินขึ้นไปบนฟ้ามุ่งหน้าเข้าหาคนกลุ่มหนึ่งที่เหินร่างรอคอยอยู่ก่อนไกลตา น้องต้วน และพอเหินเข้าไปหาคนกลุ่มนั้นได้ไม่ทันไรก็มีเสียงคุ้นเคยหนึ่งดังทักมาแต่ไกลเป็นหวงเจียหลงนั่นเอง